สวัสดีครับ นี่คือเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันคือไดร้อนนะครับ ลูกค้าเขียนมาว่าสวิตช์ช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสวิตช์ช็อตไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมลองเลื่อนสวิตช์แล้วนะครับ มันเลื่อนไม่ได้จริงๆนะครับ มันฝืดๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะบวมพองด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันข้างในนะครับ ก็มีไหม้นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเคยทำไปนานแล้ว เพราะว่า mark สีเหลืองนี่เหมือนจะทำไป สองปีได้แล้วมั้งครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนมาใช้สีฟ้ากับสีม่วงแล้ว ก็เดี๋ยวเรารื้อสวิตช์เปลี่ยนเลยนะครับ นี่คือสวิตช์ใหม่นะครับ อ่า สวิตช์ใหม่ข้างในมันจะมีจระบีลื่นๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เก่า เดี๋ยวเราบัดกรี ตามขั้วสายนะครับ เนี่ยครับมีพอง มีพลาสติกละลายด้วยมันยัดไม่เข้า เดี๋ยวต้อง แต่งเล็กน้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเป่าฝุ่นให้นะครับ นี่คือของ เก่านะครับ นี่คือของใหม่ เนี่ยครับ สิบเจ็ดเดือนห้าหกเจ็ด ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ลองประกอบดูนะครับ ว่ามันจะเจออาการอื่นอีกไหมนะครับ เปิดแล้วนะครับ ก็ อ่า ร้อนนะครับ แดงแจ๋เลย แดงจริงนะครับ เดี๋ยวเราลองหมุน หมุนด้านหลังดู หมุนให้หรี่นะครับ ให้ ให้ร้อนน้อยนะครับ อ่า ก็ยังแดงนะครับ สรุปได้เลยว่า ปรับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้อีกอาการหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ร้อนแดงเลย เดี๋ยวเราแก้อีกอาการหนึ่ง อาการเนี่ยนะครับ ก็ ก็ถือว่า อ่า สับเพ่าแล้วกันผมอะ เดี๋ยวจะบอกว่าสับเพ่ายังไง เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนบอร์ดใหม่ให้ลูกค้าเลย ตอนแรกผมคิดว่าบอร์ดช็อต บอร์ดเสีย อ่า ก็เปลี่ยนบอร์ดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจอนะครับ คือ ตัวปรับนะครับ ตัวหมุนปรับ เนี่ย ขามันหลุด ถ้าแค่บัดกรีขานี้ไปก็คือใช้ได้แล้ว ทีนี้ว่าผมก็ไม่ได้ดูด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ ยกผลประโยชน์ให้ลูกค้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยวบอร์ดนี้เราซ่อม แล้วก็เผื่อลูกค้าไหนหมดประกันก็ไม่ต้องเสียเงิน เดี๋ยวเราก็สับบอร์ดนี้ให้เลย อ่าครับ ก็มีสองจุดนะครับ บอร์ดกับสวิตช์นะครับ ประกอบแล้วลอง test ดูนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนผมจะเผาสับเผาไปเล็กน้อยนะครับ นี้เปิดแรงสุดเลย เอ้ย ไม่ใช่แรงสุดดิ เบาสุด อ่า ก็ไม่แดงแล้วนะครับ แต่ก็อุ่นๆร้อนๆอยู่ เดี๋ยวต่อมาเราบิด แรงสุดเลย อ่า ก็แดงนะครับ ใช้ได้แดง เนี่ยแดงละ ต้องถ่ายเฉียงๆนะครับ เพราะว่ามันร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์ละลาย จบงานนะครับ เครื่องนี้ เป็นที่บอร์ดนี้แหละ แล้วก็สวิตช์นะครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ เบื้องต้นก็เปลี่ยนไปสองจุดนะครับ เดี๋ยวเทสให้ดูอีกทีนะครับ ตอนประกอบเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าบางคนบอกเสียนะครับ แต่ volume บิดมาเบาสุดเลยมัน <laughs> แล้วก็บอกว่าไม่ร้อนเจอประจำเลยเครื่องใหม่อ่ะ ลูกค้าลองหมุนท้ายตูดดูก่อนนะครับ ว่ามันร้อนไม่ร้อนนะครับ บางคนไม่ได้หมุนนะครับ แล้วก็บอกว่าเครื่องเสียนะครับ อยากให้ลองหมุนดูก่อน ก็อันนี้ก็อุ่นๆร้อนๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยแหละ ว่างานเยอะไม่มีเวลาถ่ายด้วยต้องรีบทำ ก็จะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับ จบงานนะครับ เครื่องนี้เร่งได้เบาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ